โอเคทุกคนตอนนี้ผมสามคนก็ช่วยกันแบกยายปอบขึ้นมาที่ บ้านยายปอบนะซึ่งเหนื่อยพอสมควรเพราะว่ามันต้องขึ้นเนินใช่ป่ะมีเนินแล้วเป็นหินขวางทางทุกคน
เหนื่อยมาก
ลำบากมากนะครับผมเนี่ย เบื้องต้นยายปอบยังหายใจอยู่ทุกคนนะยังหายใจอยู่แต่ว่าผมยังไม่เจอรอยแบบรอยแผลใหญ่นะแบบมันเป็นแค่รอยช้ำบางจุดนะเขียวๆนะผมให้ยายปอบหันหน้าฝั่งนู้นเพราะว่าผมกลัวเขาตื่นมาแล้วจะเห็นหน้าผมตกใจเห็นหน้าเราจะตกใจนะถ้าเห็นหน้าผมง่ายกว่าตื่นมาเขาแล้วผมไม่ต้องตกใจนะทุกคน
น่าจะดูเลือดพี่ มันมีเลือดเลย มันมีเลือดนะทุกคน
ไม่รู้ว่าตื่นตอนไหนเพราะว่ามันเขาสลบไปเลยอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าโดนสมิงอะโขกหัวกับพื้นหรือเปล่านะทุกคนเรามองไม่ทันในกล้องจริงนะเพราะว่ามัน คือว่าอุกอาจมากทุกคน
ดูในเสื้อยายปอบนี่เหมือนมีเลือดด้วยนะ
เลือดเหรอใช่เหรอ
เลือดใช่พี่
ใช่
เป็นแผลถลอกหลังแน่ทุกคนเนี่ยตัวนะเลือดตัวนะ
เดินเราไม่กล้าเข้าไปจับมั่วซั่วเพื่อแกตื่น
อย่าเลือดมันไม่ดีอยู่แล้วถ้าเป็นเลือดอะอันตรายเลือดห้ามโดนกัน
ใช่
จริงเลือดนะถ้าอันนี้ถือนะเพราะว่าเลือดเป็นของเหลวในร่างกายใช่ไหม
ใช่ใช่ทุกคน
มันมีพวกสารปนเปื้อนพวกเชื้อโรคหมดเลยไงเราไม่สามารถจับเลือดกันได้ทุกคนนอกจากใส่ถุงมือก่อนนะถึงจะได้
ตอนนี้เราทำได้แค่นั่งสังเกตอาการหรือว่ารอ
ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคนก็วันนี้ก็น้องนันก็จะพาไปพิสูจน์บ้านผีปอบนะทุกคนวันนี้ผมก็ได้มากับพี่สองคนนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับทุกคน
ก็มิสเตอร์แฟงนะทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับออกช่องน้องนันบ่อยนะทุกคน
ใช่ครับพี่ชายน้องแฟงเองใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคน้องนันวันเนี้ยพี่จะพานันมาที่บ้านยายปอบนะ
ครับผม
ตอนเนี้ยเรานั่งหน้าบ้านกันนะสามคนนี้นั่งหน้าบ้านกันทุกคนนี่คือบรรยากาศบ้านยายปอบนะซึ่งเรามีการมาดูก่อนที่จะเปิดคลิปนะว่ายายปอบอยู่หรือเปล่าแต่ว่ายังไม่เจอยายปอบซึ่ง ที่นี่โดนพวกสมิงอะมาจู่โจมยายปอบถึงที่นะคือยายปอบอยู่ยากมากตอนนี้คือวันก่อนที่มาก็เจอเจ็บตัวทุกคน เจ็บท้องแล้วก็มีระบมตามตัวทุกคนไม่รู้ว่าโดนทำร้ายร่างกายหรือว่าโดนพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะทุกคนวันก่อนผมมาช่วยเอาพวกของมาให้เขากินนะทุกคนซึ่งเขาอะหากินเองไม่ได้แล้วตอนเนี้ยเพราะว่าไปที่ไหนก็โดนพวกเสือสมิง ไล่กลับมา
อ๋อทำร้าย
ใช่ผมซึ่งก็เลยพาแฟรงก์กับน้องนันมาช่วยกันอีกทีเพื่อให้ช่วยเหลือยายปอบนะทุกคนจากเสือสมิงโอเค
ไปเลยกันพี่
พร้อมไหม
พาพี่ไปเลย
พร้อมใช่ไหมไปผมเข้ามาที่นี่นะไม่ว่าผมจะพาเพื่อนมาก็ตามผมจะพาเพื่อนมาไหว้ศาลตรงนี้ก่อนเพื่อ เขาเรียกว่าไงนะ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เคารพสถานที่เคารพเจ้าที่เจ้าทางนะไม่ใช่มาลบหลู่หรือว่ามาท้าทายนะทุกคนเรามาเพื่อพิสูจน์หรือว่าหาความจริงที่นี่ไม่ได้มาลบหลู่อะไรเลยไม่ได้มาท้าทายด้วยไม่ได้มาทำตัวกลางด้วยทุกคนนะขอไหว้ศาลก่อนเข้าทุกคนนะ
ใช่ สาธุ
สาธุ
เรามาไหว้เจ้าที่เจ้าทางในป่าในเขาแบบนี้ทุกคนเพื่อที่ว่าให้เขาเนี่ยปกป้องเรานะครับ บางทีเหตุการณ์ในป่าเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้มาไหว้ศาลหรือว่าเรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองที่นี่เนี่ยเราอาจจะ ดี ก็ได้
อาจจะพ้นจากพวกแบบภัยที่จะเข้ามาไง
ใช่
ช่วยเขาปกป้องเราอีกแรงหนึ่งใช่ครับผมแต่เราก็ไม่ลบหลู่อยู่แล้ว
ไม่ได้ลบหลู่นะทุกคน
ใช่ใช่ไปดู
ไป ไปกันดีกว่า
บ้านยายปอบ แต่ว่าเรามีสำรวจคร่าวๆแต่ไม่เจอยายปอบตอนนี้ ไม่รู้ว่ายายปอบผมกลัวมากนะกลัวเขาจะโดนเสือสมิงเล่นงานจนแบบว่าไม่กล้ากลับเข้ามาอีกหรือว่า หายไปเลย
ไอเสือสมิงตัวนี้เนี่ยจำได้ไหมตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย มันร้ายมากเลยนะ
ร้ายมากก็มาคลิปก่อนที่มากับแฟงอะ
ใช่
จับไม่อยู่จริงๆทุกคนซึ่ง
คือ ไอเสือสมิงตัวเนี้ยมันล้ำอาณาเขตคนอื่นเขาไปทั่วเลยนะ
ละลานมากซึ่งไม่ฟังใครเลย
เรา อยากจะจัดการให้มันเงียบที่สุดแล้วก็อย่างพวกชาวบ้านเขาก็ระแวงไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาเข้าปูเข้าป่าเนี่ยนะ จริงเขาระแวงมากนะทุกคน
ผมไม่รู้ก่อนผมไม่เห็นที่มายายปอบแล้วเห็นพวกนายพรานมันน่าดักจับสมิงกันเนี่ยเพราะว่านายพรานแบบว่าเดือดร้อนไงชาวบ้านเดือดร้อนนายพรานก็มาดักจับสมิง
เนี่ยทุกคน
บางทีอะไรที่มันทำให้เราเดือดร้อนทุกคนเราต้องจัดการให้ไวที่สุดนะ
วันก่อนมา
อย่างเช่นเสือสมิงตัวนี้
ยายปอบด้านนี้แล้วก็เดินออกไปเจ็บท้องมากปวดท้องแบบอาการช้ำในอะแฟง
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศบ้านยายปอบนะ
ตอนนี้อายุมากกว่าน่า30-40 ปีแล้วมั้งนานมา
บ้านอายุ 30-40 ปีเลยเหรอ
ก็โดนทิ้งร้างไว้แล้วก็แม่ปอบไม่ได้ออกอาศัยหรอกไม่มีใครอยู่เข้ามาอาศัยอยู่นะ
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้วก็เรามานั่งสักพักหนึ่งเนี่ย ไม่เจอ อะไรเลยนะแบบว่า วิ่งแววเลย
มันว่างไงเพื่อนไม่มีใครอยู่ไม่มียายปอบอยู่
ไม่มีไม่เจออะไรด้วย
ไม่เจอวี่แววเลย
ยายปอบ
เฮ้ยตรงนี้ภาษากะเหรี่ยงภาษากะเหรี่ยงออก
อ๋อยายปอบนี่ต้องเรียกกะเหรี่ยงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียกว่าเพื่อนก็ได้เพื่อนแปลว่ายาย
ต้องเรียกว่า คือ คือเพื่อนผมเนี่ยจะเป็นคนอะไรภาษาพูดกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
ผมเนี่ยกะหล่างนะทุกคนถ้าเป็น
ก็ มันจะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ว่าถือว่าเป็นชนเผ่าคล้ายๆกันแต่ว่า
ใช่ ใช่มัน
ใช่
สำเนียงตัวอย่างกัน
ทางภาษาของเพื่อนผมเนี่ยคือยายเนี่ยเรียกว่าเพื่อน
อ่า
ทางของผมเนี่ยเรียกว่าพี่
พี่
มันคล้ายๆกันนะทุกคน
อ่า
เพื่อนกับพี่เนี่ยมันแค่พอพึ่งเป็นพอพานนะ
อ่า
มันใกล้ๆเคียงกันนะ
พูดต่างกันแต่ว่าความหมายเหมือนกันโอเค
ใช่ใช่
เฮ้ย แต่ว่าความเชื่อเรื่องปอบอะเกิดจากสมัยก่อนที่แบบว่าปอบเกิดจากการกินของดิบใช่ไหมความเชื่อคนแบบอีสานนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
กินของสดของดิบของสดของคาวๆอย่างเงี้ย เรียกว่าปอบใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรกินของดิบเพราะอะไรเราไม่รู้ตั้งแต่แรกมัน
เดี๋ยวนะครับทุกคน
เกี่ยวกับเชื้อสายหรือเปล่า
เราก็ได้มานานแล้วนะทุกคนไม่เจอวี่แววอะไรเลยนะทุกคน ดูนะ
เกิดจากการโดนของหรือเปล่าเป็นอะไรทำนองนี้นะ
เหรอ
มันเป็นความเชื่อนะทุกคน
เอ้ยมาดูมา ไอ้มาระวังนะเดินระวังตัวเหมือนกันตัวพวกสมิงเข้ามานะทุกคน
น้อง น้องนันระวังก็ไม่
ครับพี่
เดินอยู่คนเดียวอ่ะ
ได้พี่
มีเพื่อนเพื่อนอยากจะพาไปไหน
ไปดูจุดที่ผมเจอ ยายปอบ
อ๋อ
นอนสลบเมื่อวาน
ยายปอบนอนสลบ
แต่ว่ายายปอบมีบริวารนี่นะแฟงแต่ว่าบริวารเขาคอยรักษาเขาไงคอยปกป้องเขาไม่ให้เขาโดนพวกสมิงผมรู้สาเหตุที่เขาปลูกบริวารขึ้นมา
อืม
ตรงนี้มีหลุมศพที่เขาเห็นยายปอบอ่ะ เรียกบริวารขึ้นมารับใช้นะทุกคน
อืม
อ๋อมีหลุมศพด้วย
ซึ่งผมรู้สาเหตุแล้วทำไมเขาถึงให้บริวารขึ้นมา ไม่ให้จะทำร้ายคนนะ เพื่อรักษาตัวให้ป้องกันตัวเองเพราะว่าเขาเอาคนเดียวอ่ะเอาสมิงไม่อยู่ทุกคน เลยต้องมีบริวารเข้ามาปกป้องเขา
ยายปอบก็มีบริวารใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบริวารเขาอะวันก่อนผมไม่รู้ว่า ไปไหนแล้วแบบเหมือนแบบว่าผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นพวกวิญญาณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมเจอแล้วเขาหายไปนานเลยไม่ออกมาอีกเลยทุกคน
อุ้ยนี่มีหลุมศพด้วยนี่ใช่
ไหนพี่แฟรงค์
นี่หลุมศพ
ซึ่งจุดเนี้ยแฟง จุดนี้คือที่ผมเห็นยายปอบนอนหมดสติเหมือนกัน
อ๋อเจอแล้วทุกคนหลุมศพ
ไม่รู้ว่ายายปอบตอนนี้เพราะว่าเขาให้บริวารขึ้นมาช่วยหรือเปล่าแต่ว่า แบบว่าตัวเองหมดฤทธิ์อย่างเงี้ยฤทธิ์ไม่พออย่างเงี้ย
นี่นะทุกคนเป็นหลุมศพนะครับหลุมศพเนี่ยที่เพื่อนใหญ่บอกว่ามาเจอยายปอบเนี่ย
ใช่นอนหมดสติเนี่ยนอนแบบว่า
นอนหมดสติอยู่ตรงนี้
นอนงอตัวเลยอะแบบเจ็บหนักอะแล้วก็เล็กก็ผมก็อยู่ไกลเล็กก็ลงมาดูเขาดูอาการเขา
อ๋อ ผมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกแบบปวดหัวจี๊ดเลยนะ
รู้สึกยังไหม
รู้สึกได้เลยว่า
รู้สึกพี่
มันมีอะไรเนี่ย
แปลกๆนะ
มันแปลกมัน
ตรงนี้มีสี่หลุมแฟง
ที่หลุมเลยเหรอ
ตรงนี้หนึ่งหลุมเขียนสี่หลุมนี่ตรงนี้ที่ล้มหนึ่งหลุม
หนึ่ง หลุม
อ๋อ
สาม
แล้วก็นี่ใช่ไหม
สาม
แล้วก็มี
โอ้อุ้ยเต็มไปหมดเลยสี่หลุมนี่ว่ะ
โอ้นี่ไง
เจอไหม
นี่หนึ่งหลุมนะทุกคน
ไม่รู้ว่าเป็นแบบฝั่ง
นี่อีกนะ
แบบพวกครอบครัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นครอบครัวหรือเปล่าเราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะวันนี้เราแค่จะมาหายายปอบ
ใช่ครับแล้วก็พาเพื่อนแฟงมาด้วยเพื่อให้แบบช่วยกันเพื่อมีอะไรแบบยายปอบจะให้ช่วยไงช่วยยายปอบได้ไง
เพื่อดูอาการนะ อ๋อ
อยู่ข้างในข้างในมันเหมือนเป็นผมเจอครั้งหนึ่งที่ยายปอบอะเข้ามาทางนี้เราไม่รู้ไปไหนนะแล้วก็หายไปเลยแล้วเขาไปดูกันในคิวยายปอบหลบข้างในหรือเปล่า
ใช่ใช่
มันไม่ใช่สิ่งเดียวทำพิธีสักอย่าง
ใช่สิ่งนี้
ในการปลุกเสกอะ ผมชอบที่นี่มากแฟงอีกลำธารไหลเชี่ยวเลย
สวยจริงทุกคนสวยนะ
ธรรมชาติมาก ที่อย่างเงี้ยปอบได้เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติเขาสามารถหาปลาอะไรกินได้ของดิบของเขาที่นี่ได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนชาวบ้านไง
ใช่ ใช่ครับ
อยู่เขตของเขาเอง
ปอบเนี่ยคือไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปกินไก่อย่างเดียวนะทุกคน พวกปลาพวกอะไรเขาก็หาจับกินเองได้นะ
ไม่ใช่ทุกตัวไม่ใช่ มันไม่ใช่ทุกตัวใช่ปะล่ะ
ใช่พี่
ทุกตัวอาจจะใช่แต่บางตัวก็อาจจะไม่ใช่ ตรงนี้สวยมาก
ธรรมชาตินี่ผมบอกเลยว่าสวยจริงน่าจะเป็นสถานที่ที่ยายปอบเนี่ยเข้ามาหาปลาหาปูกินนะ
ใช่
ที่ไม่เดือดร้อนไก่ชาวบ้านนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกปอบดำนี่ยังไงก็เราก็ต้องระวังนะทุกคนพวกปอบดำพวกสมิงเนี่ย ไว้ใจไม่ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อนผมให้มา
เฮ้ย
ตอนนี้ก็ไม่เจอวี่แววของปอบเลยนะทุกคน
คือผมอ่ะ หาใจแค่นี้ผมไม่กล้าไปต่อกลัวกลับไปถูก
เดินกัน มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคน
กลัวหลงทุกคนเพราะว่าป่าเนี่ยผมไม่คุ้นเคยนะไปต่อคือไม่รู้ไปไหนทุกรู้ไปไหนเพราะว่าป่าไผ่อ่ะมันเหมือนคล้ายๆกันนะถ้าคุณเดินหลงคือจบเลยนะ
ใช่ป่าไผ่เหมือน ใช่ป่าไผ่เหมือนกันหมดเลย
มันดูเหมือนกันนะทุกคนแต่มุมคล้ายกันหมดแล้วถ้าคุณเดินหลงคือจบเลยนะถ้าคุณจำทางไม่ได้คือเรียบร้อยเลยนะ
จบ
หลงเลยนะ
ก็คือเราจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็เราต้อง
ผมเคยเจอบริวารของยายปอบนอนบนเตียงเนี่ยหนึ่งตัวนะซึ่งตื่นมาเขาเดินหายไปเลย
โอ้
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เขาโดนอะไรเหมือนเขาโดนแบบว่าให้มารับใช้ยายปอบเฉยๆแต่เขาไม่รู้เขาเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ
ใช่ผมก็หายไปแล้วผู้ภาษากะเหรี่ยงเหมือนกัน มันเป็นชาวบ้านโดนสะกดจิตมาให้มารับใช้แล้วก็ ยายปอบไม่อยู่ปุ๊บเขาก็หมดฤทธิ์ไงกลับไปเลย
เราต้อง
ผมเข้าใจความรู้สึกยายปอบคืออยากให้มีบริวารปกป้องตัวเองไงไม่ให้ตัวเองโดนสมิงเล่นงาน
คือเราต้องตะโกนดังๆหรือเปล่าบางทีเขาไม่ได้ยินนะมันมีน้ำไหล
ลองเรียกดูดิลองเรียกดิเรียกเพื่อ
เฮ้ย
เงียบ
เงียบ
เนี่ยนี่สันนิษฐานในใจนะกลัวแบบว่าโดนสมิงเล่นงานจนแบบว่า หนีไปหรือเปล่าหาที่อื่นอยู่หรือเปล่า
ใช่บางทีอาณาเขตที่เขาถูก แบบลุกลามอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าคือเขาไม่สามารถสู้สมิงได้นะ
ใช่บ่อยๆ ใช่ ถูกต้อง
คือสมิงเนี่ย คือแรงมันเนี่ยเยอะแล้วก็อีกอย่างเขามีวิชาอาคม สมิงเนี่ย
คือว่าผมมีถือว่าผมมีโอกาสดีมากที่แบบพาเพื่อนแฟนกับน้องนันมาทุกคนนะซึ่งเรามาช่วยหาความจริงแล้วก็ช่วยกัน ปกป้องยายปอบส่วนหนึ่งอะ
อะไรพี่แฟง
ยายปอบผมดำหรือเปล่า เหมือนจะเจอนะ
ไหนไหน
ไหนพี่
เสื้อขาวปะ
เออเสื้อเอ้ยเดินกลับมาทางบ้านเนี่ย
ไหน
เนี่ยเดินขึ้นไปทางนี้
ไหน ใช่เหรอไป
ใช่ใช่ใช่
ไหนไหนกางเกงใช่ปะแฟง
เจอเจอเจอ
เอาเยี่ยวดิ
เจอ
เขากลับมาคือเขาไปหากินมาข้างนอกหรือเปล่า
เจอเจอ เจอเจอ
เนี่ยทุกคน
เฮ้ย
พี่แฟงก็เจอแล้วทุกคน ยายปอบนะครับทุกคน
เฮ้ย
ชัดมากเมื่อกี้
เฮ้ย
เดินขึ้นมาตรงนี้ได้ไหนเนี่ย
ทุกคนครับเมื่อกี้
ไปในบ้านหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเอาดิ
พี่แฟงเห็นว่าเดินขึ้นมาทางนี้ฮะทุกคน
ไม่รู้ว่ายายปอบอยู่หรือเปล่าเขาลวงตาบอก
ไม่รู้ว่าลวงตาไม่ลวงตาแต่เมื่อกี้เจ
อ๋อที่เคยโดนนะเคยเห็นตัวภาพลวงตานะ
อเป็น ผมยาว แล้วก็ใส่ชุดสีขาวเดินมาตรงเนี้ย
เฮ้ยข่าวใช่
ขาว
เจอจริงไม่ได้เมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เจอจริงๆ เมื่อกี้เจอจริงเพื่อน คือ
เฮ้ย
ใส่เสื้อขาวใช่ไหม
ใช่เสื้อขาวกระโปรงออกสีม่วงหรือเปล่าจำไม่ผิดจะเป็นบูสีไทยม่วงอ่ะ
ใช่
ถ้าถูกแล้วก็ถูกที่กระโปรงถูกขออภัยนะ
เขาเยอะผ้าถุง เห็นเดินอยู่ เหมือนว่าแกจะ เห็นเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เรายืนคุยอ่ะ ผมอะ
แอบมองหรือเปล่าวะ
เห็นเป็น เห็นตั้งนานแล้วแหละดูที่อยู่
นี่วะแฟง
ไปเลย
เห็นตั้งนานแล้วทุกคน แต่ว่าไม่ได้เอะใจอะไรเลย
นี่วะ เฮ้ย
โอ้ยเนี่ย
ไหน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 
ปวดแฟง บ้าป่ะ
เจออะไรพี่ใจเปล่าเหรอทุกคนตอนนี้ก็เจอแล้วทุกคน
น้องเป็นน้ำอยู่นะให้ปลากินเหมือนกิน
เหมือนนะนั่งหาปลากินนะทุกคน
เข้าไปเข้าไป อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าตกใจอย่าเข้าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เรากลัวแล้ว ไม่เข้าไป
เหมือนว่าแกจะมากินน้ำจริง เฮ้ยไม่ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่รู้
ไอ้ก็มี
สมิงสมิงพี่
ไปอย่าเพิ่งเข้าไปไปมัน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีใครทำร้าย
เฮ้ย แฟง
มีใครทำร้าย
เฮ้ยแฟง
ยังไงดีอะ จะช่วยก็ไม่กล้าช่วยไม่มีอาวุธอะไรเลยอะ
เฮ้ย แฟง
มันทำร้ายยายปอบเนาะ
เอาไงดีพี่
ไม่เอา
พี่แฟงพี่แฟง
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเชือก
เราไม่ ได้เอาเชือกลงอาคมมา
ไม่เอานี่มาเชือกอาคมมาไอ้นั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไล่ดิไล่ไล่เลยพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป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 
ไม้ไหนไม้ไหนโยนนี่โยนไปโยนไป ไป เฮ้ยเขาดูเหรอไปกล้องเลย
ไป
ไปที่กล้องดีให้เขาไปดูไอ้ปอบก่อน
ทุกคนครับตอนนี้ยายปอบนอนหมดสติอยู่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมาทุกคนเลยไหน
เหมือนหมดสติเลยว่ะ
น่าจะหมดสติพี่
เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ ผมจะไปบอกว่าผมจะตอบออกไหน
น่าจะต้องอุ้มไปที่กระต๊อบอ่ะเพราะว่าแกถูกทำร้ายหมดสติด้วย
เฮ้ย โอ้เปรี้ยวเลยแฟงเอ้ย
ทำไงดีอ่ะ
กูแกโดนทุบลงกับพื้นเมื่อกี้โดนแบบประคบลงอ่ะแล้วแกโดนขี้ขาบนเนี่ย
อย่างนี้เราต้องอุ้มไปที่กระต๊อบอ่ะเพื่อน
เฮ้ย ทุกคนทุกคน ต้องปิดกล้องที่วันนี้เหรอวะต้องอุ้มหมดแล้วเหรอหนักว่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาต
ปิดกล้องเลยลงก่อน
ปิดกล้องก่อน
ช่วยเพื่อนใหญ่ไปไอ้นี้ก่อนนะครับ
ไม่งั้นกูไม่ไหวล้มแน่
ต้องปิดกล้องก่อนนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยอุ้มยายปอบไปคนเดียวไม่ไหวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
โดนเสือสมิงทำร้ายนะ
เฮ้ย
แต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยเราเพราะเราไม่มีเชือกอะไรเลยอ่ะ อันตรายมาก
โอเคทุกคนตอนนี้ผมสามคนก็ช่วยกันแบกยายปอบขึ้นมาที่บ้านยายปอบนะซึ่งเหนื่อยพอสมควรเพราะว่ามันต้องขึ้นเนินใช่ป่ะมีเนินแล้วเป็นหินขวางทางทุกคน
เหนื่อยมาก
ลำบากมากนะครับผมเนี่ย เบื้องต้นอะยายปอบยังหายใจอยู่ทุกคนนะยังหายใจอยู่แต่ว่าผมยังไม่เจอรอยแบบรอยแผลใหญ่นะเหมือนมันเป็นแค่รอยช้ำบางจุดนะเขียวๆนะผมให้ยายปอบหันหน้าฝั่งนู้นเพราะว่าผมกลัวเขาตื่นมาแล้วจะเห็นหน้าผมตกใจเห็นหน้าเราจะตกใจนะถ้าเห็นหน้าผมมันง่ายกว่าตื่นมาเขาแบบว่าไม่ต้องตกใจนะทุกคน
น่าจะโดนมันพี่ มันมีเลือดเลย มันมีเลือดนะทุกคน
<coughs> ไม่รู้ว่าตื่นตอนไหนเพราะว่ามันเขาสลบไปเลยอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าโดนสมิงอะโขกหัวกับพื้นหรือเปล่านะทุกคนเรามองไม่ทันในกล้องเมื่อกี้นะเพราะว่ามัน แต่ว่าอุกอาจมากทุกคน
ดูในเสื้อยายปอบเนี่ยเหมือนมีเลือดด้วยนะ
เลือดเหรอใช่เหรอ
เลือดใช่พี่
ใช่
เป็นแผลถลอกหลังแน่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมเลือดเลยนะ
เดินเราไม่กล้าเข้าไปจับมั่วซั่วเพื่อแกตื่น
อย่าเลือดมันไม่ดีอยู่แล้วถ้าเป็นเลือดอะอันตรายเลือดห้ามโดนกัน
ใช่
จริงๆเลือดนะถ้านี่ถือนะเพราะว่าเลือดเป็นของเหลวในร่างกายใช่ไหม
ใช่ใช่ทุกคน
มันมีพวกสารปนเปื้อนพวกเชื้อโรคหมดเลยไงเราไม่สามารถจับเลือดกันได้ทุกคนนอกจากใส่ถุงมือก่อนนะถึงจะได้
ตอนนี้เราทำได้แค่นั่งสังเกตอาการหรือว่ารอให้ยายปอบเนี่ยตื่นเอง
ใช่ คือวันนี้ผมโชคดีมากที่มีมิสเตอร์แฟรงค์น้องนันมาช่วยนะไม่งั้นผมแบกยายปอบไม่ไหวแน่ทุกคนแล้วก็เจอสมิงที่เขามาทำร้ายงั้นคือแบบอุกอาจมากนะไม่เอาเชือกอาคมมาด้วยทุกคน เพราะว่าเชือกอะถ้าไม่มีเราทำอะไรมันไม่ได้นะตัวเปล่าตายแน่เราอะไม่ไหวแน่
ใช่ ถ้าเมื่อกี้มีเชือกอะนะ ถ้าเมื่อกี้มีเชือกนะทุกคนผมเนี่ยบอกเลยว่าลงไปฟาดมันแน่นอนจังหวะที่มันมองเราไม่เห็นเนี่ยใกล้ไป
ใช่ใช่ เอาไงเรานั่งรอก่อนใช่ไหม
อยาก เราก็ต้องนั่งรอให้มันฟื้นอะทำไงอะถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ก็เผื่อสมิงเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายอะ
เฝ้าก่อนดีกว่านะให้ยายปอบตื่นตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบได้ออกไปที่อื่นก่อน เราถึงสบายใจไงซึ่งเราอะเอาตรงๆเราก็ไม่อยากจะมาแบบ มาดูเขาบ่อยๆนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากว่าไม่อะไรเขานะแต่ว่าเราก็แอบลึกๆคือแอบเป็นห่วงไงว่าเอ้ยยายปอบมันเป็นแบบ
ใช่
ผมไม่รู้ ด้วยความแบบว่าเอ้ยยายปอบเป็นแบบผู้หญิงใช่ไหมเออถ้าอะไรขึ้นมาสู้ยังไงก็สู้สมิงไม่ได้สมิงมันผู้ชาย
ใช่
แล้วมันตัวใหญ่กว่า ได้เปรียบเป็นกำลังกว่า เพราะมันสัตว์แบบว่าดุร้ายพวกนี้มันกินเนื้อไง เดี๋ยวจะแอบซูมมาไกลดีเพราะว่า ยายปอบยังไม่ตื่นหรือเปล่า
แต่บางทีอะแกรู้ตัวนะว่าเราคุยกันเนี่ย
แต่ยังไม่ตื่น
แต่ว่าแกไม่กล้า
ขึ้นมาตื่นมากลัวจะมีแบบว่า
เพราะว่าแกยังเจ็บอยู่ไงหรือว่าเราเนี่ยลอง ลงจากบ้านหลังนี้ไปซุ่มไกลๆดีไหม
ก็ดีนะพอให้เขาได้มั่นใจขึ้น เอาไหม
งั้นเราลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่าไหม
ทุกคนเราสามคนขอลงมาลองนะขึ้นแบบส่องกล้องไกลๆมานะทุกคนนะ
ใช่เพราะว่าแกบางทีอะแกตื่นแล้วแต่แกยังเจ็บแกไม่กล้าตื่นนะ
ลงมาก่อนนะ
แกยังเจ็บอยู่นะครับ
ไป ไม่ใช่เลยมึงไม่เรียกมาให้ตัดมึงก็
เราต้องซุ่ม หรือว่าตรงกอไผ่
ตรงนี้
อยู่ไกลๆเลยทุกคน
ล้มล้ม
เนี่ยเพื่อนตรงนี้พอ
ล้มก่อนนะ
เนี่ยเขามองเรา จริงๆเราซุ่มตรงกอไผ่ก็ได้นะเพราะว่าเขาจะไม่เห็นใช่ไหม
ถ้าเขาตื่นนะผมจะไปเข้าไปคุยกับคนดู เพราะว่าเขาเป็นคนจะตกใจนะผมว่าเป็นคนนะครับที่คือพ่อเป็นอย่างขอถามเขาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็กลับมาแปลให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนกับเพื่อน FPFC ฟังอีกทีนะ แอบหลังกอไผ่นะทุกคนแอบยายปอบนะ เขาตื่นนะเขาตื่น โอ้ยยายปอบตื่นแล้ว
ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับทุกคน
เขาไปหาเขาไปคุยกัน
โอเค ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนยายบอกว่าเพื่อนยายเนี่ย จะเข้าไปคุยกับยายปอบนะ อาการเป็นยังไงบ้าง เราจะเข้ามาแปลด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะ ใช่เหรอ ผมว่าเขาเลย
ทุกคนครับพวกผมเนี่ยไม่กล้าเข้าไปนะเพราะว่าพวกผมไม่คุ้นเคยกับยายปอบนะครับ
ว่าหนูใช่เหรอ นี่เหรอ ใช่คือ เอามาแล้วมาแล้วเอาใจไหน
ต้องให้คนสถานที่คุ้นเคยกับเรา
เออไอ้เนี่ยนะไอ้มาช่วยอ่ะ ไอ้เว้ย น้องมาช่วยอ่ะอันมีเดียอันมีคนเดีย น้องอยาก เนี่ยมันอยู่อะไรมันอยู่เขามันเดียว ส่วนเนาะ มาใจไง โอ้ยที่เรามันจะขึ้นกับหัว
ตอนนี้ไม่รู้ว่ายายเนี่ยเข้าไปคุยอะไรเลยครับเพราะว่าผมฟังไม่ค่อยออกนะ แต่เท่าที่ผมสังเกตแล้วอ่ะ ยายปอบบอกว่าน่าจะเจ็บ ท้อง เจ็บท้อง โอเค คนเนี่ยเพื่อนบอกว่ายายปอบเนี่ยเจ็บท้องนะ
นี่เหมือนอะไรอ่ะนี่วัน
มีเลือดออกด้วยทุกคน
เล่นได้จะเต็มล่าง
我有了那个ไอ้ที่เดี๋ยวมันขึ้นหรอหัว ผมมีการเมื่อก็ใจใหญ่แล้วก็โอเคสู้ซะ
เหมือนว่า ผมเนี่ยจะฟังออกนิดหน่อยนะผมเคยได้ยินผู้ใหญ่หรือว่า แถวแถวบ้านผมเนี่ยเขาคุยกันนะเหมือนว่าจะไปหาข้าวให้ยายปอบ นะครับ เขาว่าไงเพื่อน
เพื่อน
ยายปอบว่าไงอะ
บอกว่าเขาอะ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาจะไปหนีไปที่อื่นไปอยู่ที่อื่น
เขาตื่นขึ้นมาเขาจะหนีไปอยู่ที่อื่นเลย
ใช่ย้ายที่เพราะว่าเขาอยู่เงี้ยอันเขาเจ็บตัวไม่ไหวเขาเป็นหลายรอบโดนหลายรอบแล้วแล้วก็ซึ่งเขาไม่รู้ว่า สมิงอ่ะจะโดนจัดการไปเมื่อไหร่จะโดนเกะจะโดนแบบ ให้แบบว่าคนอื่นจัดการให้แบบว่าจบไปเมื่อไหร่ไงเขาไม่รู้ไงเขาว่าจะตื่นมาเขาพักก่อนเพราะเขาเดินไม่ไหวเจ็บท้องมากแล้วก็เหมือนว่าระบมทั้งตัวเลย
อ๋อ
เขาบอกว่าจะขอเขานอนพักก่อนแล้วเขาบอกว่าเขาอะมีกินไปแล้วมีหากินไปแล้วกินพวกปลาเสร็จแล้วกินเสร็จแล้วพวกอาหารพวกมื้อเป็นมื้อแรกอะกินไปแล้วพวกปลาพวก
อ๋อเขากินเสร็จแล้วใช่ไหม
ของสดนะ เขาหากินแล้วนี่เป็นปอบขาว
ปอบขาว
ใช่ครับผม
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่า สมิงไม่รู้เกลียดอะไรเขานะเขาไม่ทำให้สมิงอะแต่ว่าสมิงเหมือนแบบ เข้ามา
หยุดอาณาเขต
ยึดอาณาเขตเขาอย่างนี้ก่อนแล้วก็เขาอะพยายามแบบว่าจะเอาคืนจะสู้แต่ว่าสู้ไม่ไหว
อ๋อ ใช่เพราะว่าเป็นผู้หญิงไง
ใช่ แล้วก็สมิงมันมีบริวารด้วยไง
ใช่
เขาบอกเขาเคยเรียกบริวารมาด้วยแต่ว่าบริวารเขาอะเป็นคนที่เขาสะกดจิตมาเฉยๆแค่มาช่วยเขาเฉยๆป้องกันเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าบริวารเขาไปแล้วหายไปไหนไม่รู้ กลับไปแล้วมั้ง เขาบอกว่าเขาขอนอนพักก่อน เพราะว่าเขากลัวกลัวกลัวที่แบบจะโดนกลับมาเล่นงานอีก เพราะทุกวันนี้อยู่แบบต้องหวาดระแวงมากเลยนะ
อืม
ต้องคอยระวังสมิงอ่ะ นี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าตื่นมาฟื้นมาก็ถ้าหายจะไม่หายดีก็หาที่อยู่ใหม่ก็ได้ไปอยู่ที่อื่นจะลึกๆกว่าเนี้ยที่สมิงไม่ไปอาละวาดอย่างเงี้ยไม่ไปก้าวร้าวใส่อ่ะ โอเคนี่ก็จะให้เขาพักผ่อนไปก่อนเราก็จะกลับก่อนเพราะว่าอยู่ต่อก็เราก็กลัวเขาจะไม่ได้พักผ่อนระแวงไง
ใช่แกระแวงเราด้วยอีกอย่างอ่ะเราก็อดเป็นห่วงไม่ได้ที่จะโดนสมิงมาทำร้าย
ใช่ ใช่ครับผมต้องระวังเหมือนกันเราก็ต้องระวังตัวเองนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะดูแลแต่คนอื่นไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลตัวเองก็ไม่ได้นะต้องดูแลตัวเองให้เป็นนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่ ก็ น่าจะ เราก็น่าจะกลับนะไม่อยากรบกวนให้แกได้พักผ่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
วันนี้ยังไงก็อยากให้ยายปอบแกเนี่ยได้พักผ่อนนะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เพราะว่าจริงๆอยากหาซื้ออะไรมาให้แกกินนะแต่ว่า
กดติดตามให้ ผมกับพี่แฟรงค์แล้วก็
ไม่เป็นไรโอกาสหน้าดีกว่าไม่รู้ว่าถ้ามาเนี่ยอยู่อีกกี่วันไม่แน่ใจทุกคนนะ
พี่เขาด้วยนะครับทุกคน ก็ คลิปนี้ก็มีเท่าแค่นี้ครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามเราสองคนก็
เรากลับกันดีกว่าทุกคน